More than lovers, destined to find one another. Like lightning and thunder, can't have one without the other. It was written in the stars, we can't be torn apart. We are linked together, forging fire forever. We are linked together, together. Past the rings of Saturn, across the Milky Way, where it's raining diamonds, we'll pretend someday, speaking without words, in perfect harmony. I'll run away with you to another galaxy. It was written in the stars, we can't be torn apart. We are linked together, forging fire forever. We are linked together, together.
ดีครับ
สวัสดีครับผมเก่งธชยครับ
ครับเก่งพูดความรู้สึกวันนี้หน่อยครับเรามารับรางวัลอะไรยังไงบอกคุณผู้ชมทางบ้านหน่อย
เอ่อ Siamrath Award ครับของเก่งได้รับในสาขา TikToker แห่งปีครับ ก็จริงๆตัว ตัวเก่งเนี่ยมันมีหลายแพลตฟอร์มเนาะแล้วก็ถ้าเกิดพูดถึง TikToker เนี่ยมันมีหลายคนที่เป็นแบบ TikToker จริงๆอ่ะนะแต่ตัวเราเนี่ยก็เป็น TikToker เหมือนกันแต่ว่าเก่งเชื่อว่ารางวัลนึงที่ทำให้เราได้เพราะเอ่อ option ต่างๆที่มันอยู่ในช่องเรามันก็ค่อนข้างหลากหลายนะฮะในนั้นก็คือคอนเทนต์เกี่ยวกับเรื่องศิลปวัฒนธรรมด้วยเนาะดังนั้นก็ต้องขอบคุณทางสยามรัฐนะครับที่เอ่อเล็งเห็นความสำคัญตรงนี้นะครับผมแล้วก็ให้เอ่อรางวัลนี้ซึ่งเป็นกำลังใจที่ดีแล้วก็ได้มากมายมหาศาลสำหรับเก่งเลยครับ
ครับพูดถึงแฟนๆที่โหวตให้เราตรงนี้หน่อยครับเก่งในรางวัลสยามรัฐ TikTok Award วันนี้ครับพูดถึงแฟนๆที่สนับสนุนเรา
เอ่อต้องขอบคุณแฟนๆนะครับที่สนับสนุนนะครับเอ่อผลงานให้กับเก่งนะครับเพราะตัวเก่งเนี่ยเดี๋ยวบอกเลยว่าเอ่อจะประสบความสำเร็จไม่ได้เลยถ้าขาดคนคอย support และสนับสนุนเนาะทุกๆความสำเร็จของเก่งไม่ได้เกิดขึ้นด้วยตัวคนคนเราคนเดียวนะมันเกิดจากความสำเร็จของใครหลายคนที่อยู่เบื้องหลังเก่งเสมอๆครับ
ครับเห็นบอกว่า น้องข้าวโพดมีข่าวดีอะไรยังไงบอกคุณผู้ชมหน่อย
อ๋อตอนนี้ข้าวโพดนะครับก็ได้ทรายแล้วเนาะเซ็นอยู่กับทางของ Miss Grand แล้วนะครับก็ยินดีกับน้องแล้วก็พร้อม support กับทุกๆบทบาทของน้องเลยครับผม
ครับเก่งครับอ่าฝาก สำหรับสาวงามเนาะ
อือฮึ
ที่มีความฝันนะครับ สำหรับ
สองพันยี่สิบห้าไหม
มิสแกรนด์อ่ามิสแกรนด์มุกดาหาร
อ่ะฮะ
สองพันยี่สิบห้า ที่ใกล้จะถึงนะครับเก่ง
ครับ ครับผมก็ฝากนะครับสำหรับทุกคนนะครับที่มีความฝันนะครับเอ่อ Miss Grand สองพันยี่สิบห้า นะครับใครที่มีความฝันนะครับอยากให้เดินเข้ามาเลยนะครับผมเอ่อไม่อาจจะไม่ใช่แค่มุกดาหารนะทั้งเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเลยนะพร้อม support นะครับพร้อมอ้าแขนนะครับรับทุกคนที่มีความฝันเหมือนที่บอสบอกเลยครับความพยายามไม่เคยทรยศใครครับ
ครับเก่งอ่า ท้ายสุดและสุดท้ายครับ
เอ้ยขอฝากเชียร์น้องหลินด้วยเพราะหลินจะต้องไปอินเตอร์ต่อนะยังไงก็ต้องฝากเป็นกำลังใจให้กับหลินแล้วก็ทีมแกรนนะที่จะต้องส่งออกแล้วก็คอยเชียร์กันด้วยนะครับ
ครับอ่าเก่งครับอ่า ท้ายสุดและสุดท้ายครับ อ่าอวยพรสยามรัฐอวอร์ดในปีต่อๆไปอะไรยังไงด้วยครับเชิญ
ครับ ครับ ก็ยินดีกับสยามอวอร์ดนะครับอ่ะยินดีกับสยามรัฐอวอร์ดนะครับผมปีที่ยี่สิบเอ็ดนะครับผมเข้ามาสู่ปีที่ยี่สิบเอ็ดแล้วก็ขอให้มีปียี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ต่อไปนะครับแล้วก็เก่งเชื่อว่าเป็นอีกหนึ่งรางวัลแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับคนบันเทิงแล้วก็แล้วขอเป็นกำลังใจให้กับสยามรัฐด้วยในการผลิตสื่อดีๆให้กับคนไทยและให้โลกนี้ตลอดไปครับ บ๊ายบาย